กี่ปีแล้วไม่ได้กินหมูกระทะ
5-6 ปี
5-6 ปี
ใช่
โอ้ นานแล้วนี่
นาน
โอ้ ทำไมล่ะทำไมถึงไม่ค่อยกินน่ะ ไม่มีตังค์ซื้อเนาะ
ไม่มีตังค์
แล้วก็ไม่มีรถไปซื้อเนาะ
ใช่
ไหนพี่จ๋อลองคีบผักสิ คีบผักให้ดูหน่อย กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมยูวายนะครับทุกคนตัดผมใหม่ป่ะเป็นไงเท่ไหม นี่เลยตัดไอหัวหยิกๆออกก่อนนะเพราะว่า กะว่าจะเอาไปยืดนะครับทุกคนแต่ว่าช่วงโควิดเลยไม่กล้าไปไหนนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะทำคลิปตามใจพี่จ๋อหน่อยหนึ่งวันทุกคน เห็นหลายคอมเมนต์เลยว่าอยากให้พี่ทำคลิปตามใจพี่จ๋อตอนนี้พี่จ๋อก็อยู่ข้างนอก โอเคไปเดี๋ยวไปถามแกแกอยากกินอะไรวะ จ๋ออยากกินอะไร
วันนี้เหรอ น่าจะไข่นะ
กินไข่
กินไข่ กินไข่แล้วก็ทอดใส่เป็นผักเป็นอะไรเนี่ย มันมี
อยากกินไข่เฉยๆนี่นะ
วิตามิน ใช่ครับ
โอ้ทำไมอยากกินของน้อยเทะเอานั่งคุยกันก่อนเอานั่งเปนี่ จะถาม อยากกินอะไรบ้าง กินไข่เฉยๆนะ มันอร่อยป่ะ ฮะ
มันจะได้มีกำลังมันจะได้ มีออกมันจะได้มีเลือดข้างในด้วย
มีเรื่องข้างในด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่กินไข่นี่ สุขภาพเราจะไม่แข็งแรงไง ถ้าเรากินปุ๊บ
เอามันมืดนะมานั่งฝั่งนี้มานั่งข้างบน อยากกินไข่เฉยๆนะ
เว ลาที่เรากินนี่เราจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์
เอาเดี๋ยวมีไข่แล้วก็อยากกินอะไรบ้างเอา
มีไข่มี แล้วก็มีไข่มีข้าวผัดหนึ่งจาน
ข้าวผัด
ใช่ ข้าวผัดใส่ไข่หนึ่งจาน
ข้าวผัดเคยกินกี่ครั้งแล้วเคยกินหลายครั้งยัง
เคยกินแล้วครับ
ประมาณกี่ครั้ง
สามสี่
3-4 ครั้ง
สามสี่ครั้ง
แสดงว่ากินบ่อย
กินบ่อยเพราะว่าช่วงนั้นก็กินบ่อยนะ
กินบ่อย
ใช่
เอางี้ดีกว่า ไม่ต้องกินหรอกข้าวผัดพี่จ๋อก็เคยกินแล้ว
อ่า
กินหมูกระทะไหม
กิน
เคยกินไหม
เคย
กี่ครั้ง
สองเหมือนกัน
2
สองครั้ง
แต่ว่านานหรือยังที่เคยกิน กี่ปีแล้วถึงปีไหม
โดน ถึงปีนะ
เป็นปีแล้ว
เป็นปีนะ
โอเคงั้นเดี๋ยว จัดหมูกระทะดีกว่า
ใช่
กินข้าวผัดกินเบื่อแล้วกินแต่ข้าวใช่ไหมล่ะ
ใช่เบื่อแล้ว
เดี๋ยวจะไปซื้อหมูกระทะ กินไหมนี่หมูกระทะนี่
กินครับกิน
กินหมูกระทะแล้วก็อะไรอีกอยากกินอะไรอีก
น้ำ
น้ำอะไร เบียร์เหล้าขาว
ไม่ใช่
เอาพี่จ๋อไม่ใช่กินเหล้าขาวเหรอสิวะ
ผมเลิกแล้วครับ
อ๋อเลิกแล้ว
เลิก
เลิกนานยัง
เลิกมาตั้งแต่อายุ20ปี
20ตอนนี้ล่ะ
25ปี
อ้าวเลิกมา5 ปีแล้ว
5ปี
โอ้แต่ว่าฟันเคลือบทองนี่สวยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวพาแนะนำร้านหน่อยเด้อ เดี๋ยวผมจะไปทำเคลือบทองนี่ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้จะไปซื้อหมูกระทะให้พี่จ๋อกินพี่จ๋อไม่ได้กินเป็นปีแล้วเนาะ
ใช่
เป็นปีแล้ว คือแบบนานแล้ว
เรา
นานๆทีอยากมีกินเนาะ
นานๆทีอาจจะมีกิน
ไม่ต้องกินแล้วข้าวผัดไข่อะไรไข่กินทุกวันใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
งั้นกินหมูกระทะดีกว่า
กินกระทะ
เดี๋ยวจะไปในตัวอำเภอไปซื้อหมูกระทะ แล้วไปนั่งกินโอเคไหม
ใช่ โอเค
แล้วก็อยากกินอะไรอีกนะน้ำอะไร
น้ำที่มี
น้ำอะไร เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวน้ำเป็นน้ำปั่นอ่ะ
น้ำปั่น
ใช่
น้ำปั่น
นมเย็นนมเย็น
นมเย็น
ใช่นมเย็น
นมเย็น อันหนึ่ง
หนึ่ง
เอ้ยหมูกระทะหนึ่งนมเย็นหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ อะไรอีก กินหมดไหมนี่
หมด
แล้วก็อะไรอีก
โค้ก12 บาทหนึ่ง
62เดี๋ยวเอาโค้กขวดใหญ่เลย
โค้กขวดใหญ่
เดี๋ยวจะได้กินด้วย
นะครับ
ดูหุ่นวะนี่กินหมดไหมนี่
โอ้ ถ้ากิน
ถ้าไปหมดเสียเงินนะ ถ้ากินไม่หมดเสียเงินนะ เอา
ผมยอมกินให้หมดอ่ะ ยอมกินให้หมด
โอเค หมูกระทะแล้วก็ ชานม
ชานม
แล้วก็โค้ก
โค้ก
3 อย่างเนาะแค่นี้
3 อย่าง ใช่
อย่างอื่นมีอีกไหม แบบที่ไม่เคยกินนานๆอ่ะนานๆเคยกินที
นานๆนานๆกินที
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กหนึ่ง สอง
เดี๋ยว
ให้เวลา5 วิหนึ่ง
อ๋อแล้ว
สองสาม
ผู้ขนม่ผู้ขนม
สี ห้าหมดเวลา
ขนมขนม
<laughs> หมดเวลาแล้ว
ขนมขนม
ขนมอะไร
ขนมเล
ขนมลีอ๋ออยากกินลี
ใช่ เคยกินเลย
โอเคจัดไป เอาอีกไหม หมดยัง
หมดแล้ว
เอาแค่นี้
ใช่
โอเคเดี๋ยวจะไปในอำเภอไปซื้อหมูกระทะ แต่พี่จ๋อดังไฟรอนะ
ได้
ดังไฟติดไหมนี่
ได้ได้ได้
ติดไหมนี่ดังไฟติดไหมนี่ เอาชิบหายแล้วเงียบ
<laughs> ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยรู้ว่าจะทำยังไงไง
เอา โอเคงั้นเดี๋ยวไปซื้อหมูกระทะก่อนเดี๋ยวจะได้กินหมูกระทะ
ใช่
คนดูว่าอยากให้ทำคลิปตามใจพี่จ๋อ1
ใช่
วันมาฟันก็วันนี้ มาตามใจพี่จ๋อเลยนะคนดูขอมานะ
ใช่ ใช่
โอเคฝากกดไลค์ด้วย
กดแชร์
เอา
กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวไปในตัวอำเภอก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไปซื้อหมูกระทะก่อนก็ตัวอำเภอก็ห่างจากบ้านผมประมาณ 8-9 โลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อหมูกระทะแล้วก็อะไรนะ ชานม
ชานมนมเย็นนมเย็น
เลโค้ก
เลย
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าต้องกินร่วมกันไง
โอเค โอเคไปเดี๋ยวผมไปซื้อหมูกระทะก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จ๋อก็จะได้กินหมูกระทะหน่อยวันนี้ตามใจนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวว่าไปเจอกันที่ตัวอำเภอไปซื้อหมูกระทะกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาในตัวอำเภอแล้วนะครับนี่มาซื้อเนื้อย่างนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถามว่าผมจะไปเอาเงินมาจากไหนนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับ @lucy789 นะครับ บอกเลยเรา แตกมาแล้วก็นี่เลยมาเลี้ยงพี่จ๋อนะครับเลี้ยงพี่จ๋อตามใจพี่จ๋อหน่อยนะครับ ก็ผมสั่งเนื้อย่างไป2ชุดเลยนะครับทุกคนก็ชุดใหญ่ชุดละ200นะ อยากกินหมูกระทะนะครับนะทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้สั่งแล้วนะครับเดี๋ยวรอโคตรร้อนเลยทุกคนดูดิแดดก็ร้อน แต่ว่า ก็ตามใจพี่จ๋อสักคลิปนะครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยนะครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เนื้อย่างกันแล้วนะครับเนื้อย่างก็เอาไว้ใต้เบาะรถนะแล้วก็ตอนนี้ก็มาซื้อพี่จ๋อซื้ออะไรวะลืมไหมน่าจะนมเย็นนะไม่ได้ย้อนไปดูคลิปนะครับถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะพี่จ๋อ นี่นะครับก็มาซื้อนมเย็นให้พี่จ๋อแล้วต่อไปก็เหลือโค้กกับลีแค่นั้นพี่จ๋อแกอยากกินแค่นี้นะก็นานๆทีแกได้กินหมูกระทะก็ดีใจแทนแกแล้วแหละทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่จ๋อด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะทุกคนเดี๋ยวไปตั้งเตาตั้งอะไรให้พี่จ๋อกินเลยไป แกว่าแกอยากกินแค่นี้ก็จัดให้แค่นี้ก่อนนะครับก็ถ้าคลิปหน้า โควิดหาย แกอยากกินแบบพาแกไปเที่ยวเมืองอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพาแกไปนะครับพาแกไปเปิดโลกหน่อยนะครับทุกคน นี่อันนี้เราก็ตั้งเตาแล้วแล้วเราจะนั่งกินตรงนี้เลยทุกคนนี่บนโต๊ะหน้าบ้านเลย แต่ตอนนี้รอพี่จ๋อก่อนดูสหายรอแล้ว
ปลาขาวหิวยัง ยังไม่ทันหิวเลยครับผมกินข้าววังเสาร์นี่เอง
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะก่อไฟแล้วก็รอพี่จ๋อมาพี่จ๋อไปร้านค้านานแล้วเพราะว่ายังไม่เห็นมาเลยไป เดี๋ยวรอพี่จ๋อมา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ใส่หมูอะไรไปเรียบร้อยนะดูดิ ชีสพี่จ๋อเป็นไงหอมไหม
หอมหอมหอม
หอม
หอมกุ้ม
หอมกุ้มมันเป็นแต่หอมกุ้ม
อ่า
กี่ปีแล้วไม่ได้กินหมูกระทะ
เอาปี
5-6 ปี
ใช่
โอ้ นานแล้วนี่
นาน
โอ้ ทำไมล่ะทำไมถึงไม่ค่อยกินน่ะ ไม่มีตังค์ซื้อเนาะ
ไม่มีตังค์
แล้วก็ไม่มีรถไปซื้อเนาะ
ใช่
อ๋อ นี่เลยบ้า5-6 ปีก็ไม่ธรรมดาได้นานเลย โคตรนาน
โคตรนาน
เดี๋ยวจะได้กินแล้วนะพี่จ๋อ ไหนไอชานมเรามาโชว์หน่อย
นี่
เอาดู ขอดูแบบเสียงดังๆแบบเสียงดูดดังๆดูน้ำ ดูแบบยาวๆอ่ะดูยาวๆโป๊ด มีเสียงเมื่อกี้เอาลองเอาเสียงเมื่อกี้S A อะไรนะ ASMR
<laughs>
ไหนพี่จ๋อลองคีบผักสิ คีบผักให้ดูหน่อย มือข้างซ้าย เฮ้ยได้ว่ะ ใส่จานเลย คีบกินผักรอก่อนเนื้อยังไม่สุก
เพิ่งได้กินนะทุกคนนะ
เพิ่งได้กินเฮ้ยหนีบได้ว่ะ
นี่
เฮ้ยครับ โอ้โหไม่เป่าด้วยลวกปากไปซะนี่
<laughs>
เป็นไง
อร่อย
อร่อย
ใช้ได้
โอ้ my god ไหนลองนิ้วนั้นหน่อยนิ้วนั้นจับช้อนได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะทุกคน
แต่
อ้าว อ๋อมันจะยากหน่อยเนาะ ได้เนาะเฮ้ย
ได้
ไหนจับยังไงนะหันให้ดูหน่อยคนดูอ๋อ เฮ้ยเก่งอ่ะพี่จ๋อเก่งอ่ะ โอเคนะครับทุกคนก็ คลิปนี้จะประมาณนี้นะครับ ก็ตามใจพี่จ๋อแล้วพี่จ๋อได้กินเนื้อย่างสมใจอยากแล้วนะครับ นี่เลยคือ ในกี่ปีนะพี่จ๋อบอกว่ากี่ปีนะไม่ได้กินกี่ปีนะลืมละ
6 ปี6 ปี
6 ปี
ใช่
โอ้โห6ปี กับเนื้อย่างนะครับ นี่เลย ก็ พี่จ๋อก็คงจะดีใจอะเนาะดีใจบ่
ดีใจครับ
เฮ้ดีใจโอ้เฮ้ยยังไงยังคือปลาข้าปากลายเนี่ยได้มั้ง รู้ น่าเกลียดอวสานข้าวอีกทีนี้โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ ก็จัดให้แล้วนะครับ ตามใจพี่จ๋อนะครับก็นี่เลยพี่จ๋อแกจะกินข้าวผัดแหละแต่ว่าผมไม่ให้กิน เพราะว่ากินข้าวกินไข่กินอะไรมาทุกวันแล้ว ผมก็เลยจัดให้แกกินหมูกระทะเลยคือแก นึกไม่ถึงแล้วก็แกก็เกรงใจไงทุกคนแกไม่กล้าที่จะกินอะไรที่มันแบบแพงๆหรือว่าไปซื้อที่ไกลๆนะครับ เราก็เจอเลยจัดเนื้อย่างให้แกเลยเราก็ได้กินด้วยแหละทุกคน คือช่วงโควิดเนาะมันไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะพี่จ๋อ
ใช่ครับ
เราไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ก็นี่เลยเราก็จัดหมูกระทะนะครับ พี่จ๋อได้กินแล้วสมใจอยาก ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ไปแล้วทุกคนได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ พี่จ๋อบอกลาคนดูหน่อย
สวัสดีครับทุกๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืม
subscribe กดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับ